ผมสวัสดีครับพี่ๆน้าๆนะครับผมวันนี้ กับช่องคนแบกคันนะครับ วันนี้พาพี่น้าๆมา ตกปลาหมอนะครับ คลอง ข้างทาง กับน้าบอยเส้นเคยครับผมตอนนี้กำลังตีปลาช่อนอยู่นะครับ ก็ปลาช่อนขึ้นนะครับ ผมลองตีดูว่าจะกัดหรือเปล่านะครับ แต่นี่จะ สำหรับนี่จะตกเป็น ตกหน้าดินนะครับ แต่จะเป็นไส้เดือนเหยื่อไส้เดือนเราจะตกปลาหมอนะครับปลาหมอกับปลาช่อน แต่เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เป็นตกหน้าดินแล้วก็ติดทุ่นนะครับ มาลองติดตามดูครับว่าจะมีตัวให้พี่นาได้ดูหรือเปล่านะครับ ผม นี่ครับลุยกันเลยครับผม งามเลยครับ โอ้น่าจะเป็นตัวผู้
หมอมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ
ตัวยาว ได้ไปแล้วสองตัวนี้ตัวที่สามครับตัวที่สองสองตัวไม่ได้ถ่ายไว้ โอเคเก็บ กูเหลียว
เอา